ถ้าฟังด้วยความเมตตาแล้วเนี่ยอะไรอะไรดังมาก็เพราะนะ แต่ถ้าฟังด้วยความชิงชังเชื่อเถอะอะไรดังก็ไม่เพราะ นะ เชิญครับ รอยรูป หยาดฟ้า มาองค์ ในลา แหล่งให้ คน ชม งามสม คุณโล เท้า น้ำพระทัยณห่วงเจ้า ยิ่ง แม่ กาลง ยามทะทรง คชสาร ทะยิ่งหานยิ่งกล้า เกิน พญา สีหราชเท้า กลาง ศึก พระบาทเจ้า ล้าน โลกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่น สวง ลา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  รูปดังองค์อินยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง เหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือปวงหนุ่มใด เราอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจ ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม้น้อยหนึ่งน้ำหทัยเมื่อทรงคชสารท่านยิ่งหานยิ่งกล้า ดังพญาสิหราชผู้เป็นใหญ่ ใช่ เพียงศึกรุดสยบพระทรง ชัย แม้ ในศึกรัก พระยังยิ่งใหญ่ นาฏอนงปลงใจใครอิง อุ่น นับล้านโลกาล้วนบอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม่นสวง ไม่รู้ว่าเพราะหรือเปล่า เพราะเลยฮะ ก็เพราะท่านฟังด้วยความเมตตาไง เออ เพลงนี้กว่าจะดัง ก็ใช้เวลานานนานเพลงผมนี่ทำไม ต้องใช้เวลานานจังเลย เออเป็นสิบสิบปีถึงถึงจะดังแต่ดังมันดังเลย นะ คราวนี้ผมก็เกิดในห่วงระยะเวลาที่ เพลงดีจึงดัง ต่อมารุ่นหลังๆไม่นานเท่าไหร่ครับ เพลงละพันวันละหน อ่าแล้วผมจะเอาสตางค์ที่ไหนไปไปไปใช้จ่ายตรงนี้ โอ้แย่เลยสิทำไงถึงจะอยู่ในในสังคมนี้ได้ เอ่อเครื่องมือสำคัญของนักร้องก็ต้องมีวิทยุใช่ไหมครับ มีทีวีมีหนังสือพิมพ์ เชื่อไหมผมไม่มีเลยครับ เมื่อไม่มีจะทำไง ก็ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถ บังเอิญมีช่อดอกไม้ช่อหนึ่ง มันหอมมากเลย ดอกลิลลี่ใช่ไหมหอมมาก พอรับเสร็จแล้วร้องเพลงถึงบ้านผมก็เอาไปใส่ในแจกันใส่น้ำไว้เรียบร้อย ตื่นเช้ามาได้เห็น ตัวแมลงมาตอมครับ เลยคิดได้ครับตัวแมลงมันสอนผม เราต้องเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วสื่อจึงจะมาตอม ไม่งั้นแล้วเราจะเอาสตางค์ที่ไหนไปซื้อสื่อ ก็เลยได้คำสอนจากดอกไม้นั้น เราก็ต้องทำตัวให้มีคุณภาพ จะไปร้องเพลงเกี้ยวพาราสีก็มีคนแต่งเยอะ เอ๊ะทำไงดี ก็มีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่แหละครับ ผมก็เลยเลือกเอาเพลง ยอยศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาร้อง แต่งยากมากครับ เพราะว่าพอได้เพลงนี้จะแต่งเหมือนกับทำวิทยานิพนธ์ย่อเลยครับ พอเราได้ชื่อว่ายอยศพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ย ได้ยศท่านอยู่ไหนอะ อ๋อ ก็ชื่อท่านไง เอ๊ะ แล้วชื่อท่านแปลว่าอะไรอะ ก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ ค่อยๆตอบโจทย์ทีละอย่างละอย่าง แล้วบริบทต่างๆ มีอะไรที่จะเทิดทูนท่าน ก็อยู่ในเพลงยอยศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ พอแต่งเสร็จ หาคนเรียบเรียงเสียงประสานไม่ได้ครับ ไม่มีใครกล้าทำครับ เพราะเพลงมันสูง ให้หลานเคยชื่อ